นี่โบกรถละทำไมบอกฝั่งนี้ทำไมไม่บอกฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ผิดกฎจราจรรู้เปล่า ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วมันเลี้ยวมารับอะไร
อ้าวแล้วจะไปไหนแล้วแหละขึ้นมาที่บอกแล้วไม่ขึ้นเราจะเดินหนี เสียเวลาเลี้ยวมารับขึ้นมาขึ้นมา แหมไม่ได้เรื่องเลย การโบกรถทุกอย่างต้องมีหลักการ จะเรียกแท็กซี่ต้องเป็นไปตามขั้นตอนครับ เราอยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเดียวกันครับ
ท่านชวน
ถูกต้องครับ แล้วเราจะเดินทางไปไหนกันนะลูก
ผม จะไปบริษัทสบู่ตรานกเอี้ยงครับ
บริษัทสบู่ตรานกเอี้ยงมันก็ต้องไกลกันหน่อยนะลูกนะ ว่ากันไป
ผมว่าผมคุ้นๆนะเสียงเนี่ย
คุ้นๆเลยลูกไม่มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะ ให้มันชัดเจนนะ
คุ้นๆยังไงไม่รู้นะ นึกไม่ออก
เป็นไง
โอ้ พ่อใหญ่
30 บาทนี่ก็ยังรักษาได้ทุกโรคเหมือนเดิมเป็นโครงการของรัฐบาลเขาลูกนะไม่มีปัญหา
แล้วมะเร็งนี่ตายไหมครับ
มะเร็งนี่ไม่ตายลูกมะเร็งไม่ตาย
ทำไมล่ะครับ
มันแค่มะเร็งมันไม่ได้มายิงลูก ไม่มีปัญหามากมาย
แล้วเอดส์นี่ตายไหมครับ
เอดยิ่งไม่ตายลูกลองคิดดูแล้วมีเอดอยู่ในมือมาโป๊แปะก็โป๊กเก้าแล้วลูก <laughs> อย่าไปโป๊กเก้าลูกนะ
ทำไมครับ
บอดลูก <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย
อาจจะเดินทางไปไหนนะโยม
บริษัทสบู่ตรานกเอี้ยง
บริษัทสมุทรตราเรื่องไม่ทราบว่าโยมทั้งสองมีจุดประสงค์อะไรที่จะไปที่นั่น
คือเราจะไปสมัครร้องเพลงกันครับ
การจะไปเป็นอะไรนี่ทุกคนนี่มันต้องวางรากฐานไว้ก่อนต้องรู้จักฉกคิด จะมาเป็นนักร้องในเมืองหลวงนี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นดังความตั้งใจก็จะไปเครียดมัน เขาบอกความเครียดเป็นบ่อเกิดมะเร็งในอารมณ์พระท่านว่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้าโกรธเขาเกลียดเขาต้องก็จะไปเผาตัวเราเองขอเจริญพร
พระพยอม
ถูกต้องโยม <laughs> ลูกหลานเอ้ยพากันรักษาตัวให้รอดเด้อพวกมึงเด้อเดินทางเข้าเมืองหลวงก็รักษาตัวให้ดี คิดถึงกูก็มาหากูหลานเอ้ย
พี่นี่มีอารมณ์ขันจริงๆเลยนะ
มันก็เป็นธรรมดาคนเรานะมันต้องคุยสนุกสนานกันไปน้อง